ติดต่อนางหนูมันนั่น
ต่อจัด
เขาเรียกว่างานอดิเรก
มาแล้วมานี่มานี่ มานี่
<laughs>
คราวนี้เราจะไม่มีเอาง่ายๆคือคราวที่แล้วอ่ะมันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย จากการที่หลังจากที่เราคุยกันเห็นไหมหลังจากที่เราคุยกัน
เอาเบ
อย่างที่บอกว่ามันต้องใช้เวลาของพวกเนี้ยมันต้อง
ก่อนที่มึงจะมา มึงจำได้ใช่ไหม
เอาพี่ไปเจอมาเหรอพี่ไปเจอเด็กไอเด็กนรก่สองคนนั้นเหรอ
มีคนที ชอบรักรักในตัวตนนี้จริงๆอ่ะ
ไอ้ไม่ไม่ไม่ ไอไอเรื่องไอเรื่องเก่าอ่ะปล่อยให้มันเป็นเรื่องเก่าไปไอเรื่อง
ถ้าไม่รักในตัวตนนี้
อ่า
เก่าอ่ะมึงลืมไปเลยมึงลืมไปเลยมันจบไปแล้วมัน
จริงๆมันก็อยู่ไม่ได้อ่ะ
อ่า
จบไปแล้ว เรื่องใหม่อันเนี้ยไม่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 กระทบเรื่องเก่าเอางี้ดีกว่า ไม่กระทบไม่กระทบเรื่องเก่าแล้ว
อ่าอ่าอ่า
คราวเนี้ยอ่ะเรื่องเรื่องใหม่ก็คือเรื่องใหม่แล้ว
เรื่องใหม่คืออะไรเบ้เรื่องใหม่เรื่องอะไร
ถือว่าคนละคนละเรื่องกันเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเอ่อดึงบัตรลูกรักมาให้ก่อน เดี๋ยวไม่โดนเรื่องอันนี้คือเรื่องใหม่แล้วอันนี้อันนี้เรื่องใหม่แล้วแต่เดี๋ยวไอ้วันนี้วันนี้ไม่ไม่กูเล่าให้ฟังก่อน
เอามาลูก ไม่พี่คือพี่พูดกับผมตลอดเลยพี่แต่พี่บอกเออมึงไปบอกเลยลุงอ่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยพอลุงลุยคุยกับผมปั๊บพี่บัตรลูกรักอะไรอีก
ใช่แล้วตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะ คือมึงต้องโทษเซิร์ฟนู่นไอ้เหี้ยถ้าไม่เซิร์ฟไม่แตกแล้วตอนที่มึงพูดนะกูก็ช่วยพูดให้ได้ตอนนั้นน่ะถ้ามึงแบบพูดอะไรผิดแต่พอมึงไปนั่งพอเซิร์ฟแตกเสร็จมึงไปนั่งกับลุงสองคนใช่ไหม
เออ
แล้วมึงก็ไปคุยกับเขาตอนนั้นใช่ไหมแล้วมึงก็บอกเขาหมดเปลือกเลยใช่ไหม
ไม่แต่นี่คือเรื่องอะไร
ทุกสิ่งทุกอย่าง
อันนี้คือจะพี่จะเอาเรื่องอะไรกับไอเด็กนรกสองคนนั้น
ไม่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 ไอ้ไอ้เรื่องเก่าอันนี้กูกำลังอธิบายเรื่องเก่าที่มึงโดนเนี่ยไอ้โง่
อ่าอ่าอ่า
เออแต่เรื่องเก่ามันผ่านไปแล้วโอเครอดแล้วอันนี้รอดอันนี้เรื่องใหม่อันนี้เรื่องใหม่อันนี้เรื่องใหม่
ไม่อ่าอันนี้ใครอันนี้ใคร กับใครอันนี้กับใคร
เรื่องใหม่เรื่องใหม่ไอ้ไอ้เด็กนรกสองคนนั้นไอ้เด็กนรกสองคนนั้น
อ๋อ
เอานี้คราวนี้คือวันนี้กูไปกูไป อยู่ที่โรงพยาบาลใช่ปะกูไปกดยาเขียวอยู่เพราะว่าจะเอายาเขียวมามาใส่บ้านเพราะเดี๋ยวมันถ้าวอบ้านตอนนี้เขาไม่ให้ใช้ยาฟรีแล้วจะต้องเอา
ครับเบ อ่าอ่า
จะเอายามาใส่บ้านใช่ปะกูก็ไปเจอลุงหินใช่ปะกูก็เลยเฮ้ย
อ่า
ให้ลุงหินเขาอะมาช่วย
เอ้ยคนพี่พูดเรียนมานะครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมอ่านนะแชทมันนะไม่ได้อ่านเดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะ
มาช่วยกดยา และคราวนี้ มึงรู้ไหม ลุงหินน่ะก็คือลุงของไอเด็กสองคนนั้นเลย
ว้าว
เอ
พี่น้องญาติพี่น้อง
อ
Familie City เอ้ย
ถูกถูก
My Family
ถูกถูกต้องถูกต้องคราวนี้ ตอนนี้ก็ก็เลยกูก็เลยไปล้อหลอกเด็กคนนั้นมาบอกว่าเฮ้ยนี่เดี๋ยวลุงลุงอ่ะจะพาไปทำงาน
เอ๊ะ
เดี๋ยวลุงอ่ะจะพาไปทำงานนะไม่ต้องกลัว
เอ๊ะ
ไม่ ทำงานได้เงินเยอะทำงานได้เงินเยอะกูไปหลอกเด็กมาละ
เอ๊ะ
ป๊าบ อ่า เดี๋ยวคราวนี้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเตรียมเลยเราเตรียมเลยเราจะเป็นเทรนเนอร์รู้จักไหมเราเป็นเทรนเนอร์
เอ๊ะเอ๊ะ
เออให้เด็กมันปล้นแล้วเราเอาตังค์ โอเคไหม
อ่า
เดี๋ยว แล้วถ้าเสร็จแล้วปุ๊บถ้ามันโดนจับีได้ไอ้บ๊อบรับจบเราไม่เกี่ยว
ถือว่าด อ่า
เป็นไงแผนดีไหม
แต่ถ้าเราโดนจับได้ใครรับจบครับคุณสม คุณสมชูดคุณลองพูดกับผมสิแต่ถ้าเราโดนจับได้
มันไม่มีใคร
ถ้าเราโดนจับได้ใครรับจบไงครับอ่า
ก็มึงไง ก็มึงไง
อ่า นั่นแหละครับคุณสมถ้าเราโดนจับได้ก็คือผมไงครับ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
โอ้โหเอาอีกแล้วไม่ต้องกลัวอีกแล้ว
ถ้าเราไปปล้นด้วยกันอ่ะมันมันมันไม่มีใครกระทืบมึงหรอก ยังไงซะมันก็ต้องกระทืบกูไปด้วยอยู่แล้ว มันไม่มีทางหรอกเหมือนวันนั้นไงที่เราไปด้วยกันน่ะสมจุกรู้จักเปล่า
แต่นี่มันไม่ใช่เรื่อง
สมจุก forever
ไม่แต่นี่มันไม่ใช่เรื่องที่เราไปคุยกับผู้หญิงไงพี่แต่เรื่องนี้เขาหลอกใช้เราหลอกใช้เขาเราเราคือแมงดาเรื่องนี้ลุงถ้าลุงรู้ลุงไม่ด่าชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่เชื่อไหม
โอ้ยเรื่องนี้ไม่เกี่ยวเลยเด็กด้วยลุงไม่ลุงไม่ลุงไม่สนใจเลย
ใช่ เรื่องนี้เราไม่ไปจีบเขา
ถูก ไม่เกี่ยวเกี่ยวที่อะไรหลอกใช้ชัด
ใช่เรา เราไปหลอกใช้เขาอ่าเรื่องนี้ดี
ๆโอเค
ถูกครับคุณสมชีพนั้นเราก็ไปคุยเรื่องเอ็มซีกันดีกว่า
รอก่อนรอก่อนรอ โอเคไป
อยู่กับแจ็คแจ็คยังไม่มาเลยแจ็คไปโอซี
ตอนเปิดร้านไม่ได้ใส่ชุดผู้จัดการอะ